นี่เลยเนี่ยของดีของดีหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยมาดูเลย
วันนี้จะพาไปโรงแรมแถวสีลมซอย 6 จะพาไปดูของดี อยากรู้ไหมว่าของดีหน้าตาเป็นยังไง ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า ขาว เนียน ละมุน อยากเห็นแล้วสิ ไปดูดีกว่าปะ โรงแรม The Quarter สีลม by USG ตั้งอยู่ในย่านใจกลางกรุงเทพ ย่านธุรกิจสีลม และย่านสุริยวงศ์ จากโรงแรมสามารถเดินไปยัง BTS ศาลาแดง หรือว่า MRT สีลมได้ง่ายๆเลยค่ะ
พร้อมดูของดีหรือยัง ดูดิ ขาว เนียนละมุนมาก ไม่เชื่อมาดูใกล้ๆ
เจ้าตัวสติกเกอร์ฝ้า 3M รุ่น 5525314 ได้รับมาตรฐานจากประเทศเยอรมัน กาวของสติกเกอร์นะคะ เป็นกาวใส ชนิดติดทนถาวร อายุการใช้งานอยู่ได้ 3-5 ปี ที่ติดตั้งภายในอาคาร
ต้องบอกว่าทางโรงแรมเนี่ยเขา support ลูกค้ามากๆเลยนะคะ เวลาเราอาบน้ำตรงเนี้ยมันจะเป็นกระจกใสที่เขาทำเป็นกระจกใสก็คือเขาจะทำให้ห้องดูกว้างขึ้นเขาก็เลยต้องการที่จะ support ลูกค้าก็คือเพิ่มความส่วนตัวให้กับลูกค้ามากขึ้นการติดสติ๊กเกอร์ฝ้าตัวนี้นั่นเอง เนี่ยเพิ่มความเป็นส่วนตัวโดยที่ไม่ต้องอายใคร ไม่ว่าคุณจะถ่ายหนักหรือว่าถ่ายเบาอาบน้ำหรือทำอะไรเป็นส่วนตัวที่สุด ทำตามใจคุณได้เลย ของดีๆแบบนี้ก็เหมาะกับโรงแรมดีๆแบบนี้ถูกแล้ว
สติกเกอร์ตัวนี้นะคะ คงทนไม่ลอกหลุดง่ายแน่นอน ไม่ทำลายพื้นผิวกระจกเมื่อลอกออก เพิ่มความสวยงาม เพิ่มความเป็นส่วนตัวมากขึ้น ในวันนี้ทางเราต้องขอขอบคุณโรงแรม The Quarter สีลมด้วยนะคะ ที่ให้พวกเราได้มาถ่ายทำ EP หน้าจะพาไปที่ไหนอีก อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ในแฟนเพจหรือว่าช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ